เคสเนี้ยเป็นญาติของดรอาจารย์แดงนะโชคดีที่เคสเนี้ยคุณลุงท่านเนี้ยขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นฝ่ายถูก โชคดีที่เป็นฝ่ายถูกนะเพราะมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกค่ะมีแต่พรบประกันไม่มีนะส่วนใหญ่ไม่ได้ทำประกันมอเตอร์ไซค์เอาไว้แต่โชคดีที่เป็นฝ่ายถูก แล้วก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณียังไง นะคะซึ่งคู่กรณีเป็นรถยนต์นะคะคู่กรณีก็มีประกันนั่นแหละ ก็เลยมาขอร้องนะคะให้ดรอาจารย์แดงไปช่วยคุยไปช่วยพูดทีนี้ตอนนัดเจอกับคู่กรณีที่โรงพักนะคะไปเจอกันไปคุยกันนะคะทางตำรวจเขาก็จะนัดคู่กรณีมีใครบ้างมีคู่กรณีมีประกันของคู่กรณีเขามาเนาะแล้วก็มีฝั่งของ ญาติของดรอาจารย์แดงนะคะซึ่งเป็นฝ่ายถูกซึ่งขับมอเตอร์ไซค์นะคะก็ไปเจอกันคุยตกลงกันทางตำรวจ step มันจะเป็นแบบนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะในเคสนี้ดีที่มันไม่ได้ชนหนักมาก ไม่ได้แบบว่า บาดเจ็บมากนะคะแต่ก็เรียกไปเป็นหลักแสนนั่นแหละนะคะมันมีค่ารักษาพยาบาลรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็เรียกในส่วนของมูลละเมิดนะคะค่าซ่อมรถค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะคะในกรณีที่ญาติของดรอาจารย์แดงเป็นฝ่ายถูกเนาะก็เรียกร้องไปนะคะเวลาเราไปที่สน.ไปโรงพักแบบนี้ค่ะนะคะตำรวจจะให้คู่กรณีนะคะกับทางเราเนี่ยได้ตกลงได้พูดคุยกันก่อน แล้วตกลงกันอย่างไรเพราะตอนนี้มันมีการชี้แล้วมอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายถูกเนาะเคลียร์เจรจากันที่เท่าไหร่ว่ากันไป ปรากฏว่าทางฝั่งของญาติของดรอาจารย์แดงก็เรียกไปเป็นแสนเขาก็มีการต่อรองเนาะเพราะเขาก็มีประกันของเขามาด้วยประกันก็ต้องจ่ายชดใช้แทนเขาอยู่แล้วแต่เขาต้องมาด้วยเขาเป็นคู่กรณีเขาเป็นฝ่ายผิดเขาเป็นคนชนจะไม่รับผิดชอบจะให้คุยกับประกันอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ทีนี้พอไปพูดคุยนะคะบริษัทประกันเขาก็ต่อ ตอนแรกเรียกไปแสนกว่านะคะเขาก็ต่อรองเหลือประมาณ 80,000 กว่าบาทอ่ะโอเคตกลงกันเรียบร้อยทีนี้ล่ะค่ะเมื่อตกลงกันเสร็จทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะเคสนี้พอดีว่าฝ่ายเคลมของคู่กรณีนะคะประกันนะฝ่ายประกันเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคพี่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะเขาก็เอาใบเขาเรียกว่าเป็นใบ เป็นแบบฟอร์มอะ แบบฟอร์มยินยอมประนีประนอมยอมความเขาเรียกว่าประนีประนอมยอมความเนาะเมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจเจรจากันว่าเราจะจ่ายสินไหมกันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาจะมีใบมาให้เราเซ็นอันนั้นเป็นปกติแต่ นะคะในใบที่เซ็นนั้นฟังครูดาดีๆนะเคสนี้นะอย่าพลาดนะถ้าเป็น FC ครูดาอย่าพลาดเรื่องนี้นะ ทุกอย่างโล่งหมดเลย เป็นกระดาษคล้ายๆเป็นแบบฟอร์มอะแต่รายละเอียดไส้ในไม่ได้เขียนยังไม่ได้เขียนมันเป็นฟอร์มไงเป็นแบบฟอร์มแล้วก็มีแบบว่าจากบริษัทนี้ยินยอมนะคะรับค่าสินไหมนี่แล้วก็มีแค่รายละเอียดยังไม่ใส่นะมีแค่ลงชื่อติ๊กไว้แล้วก็ลงชื่อทั้งสองฝ่าย นะคะด้วยความที่ญาติของดรอาจารย์แดงก็เห็นเขาบอกว่าอ้าวพี่โอเคตกลงกันเรียบร้อยนะตามนี้นะเดี๋ยวพี่เซ็นตรงนี้เขาก็ยื่นเอกสารให้เซ็นเนี่ยแบบเนี้ยเอาพี่เซ็นตรงนี้นะพี่เซ็นตรงนี้ ด้วยความที่ทางญาติของดรอาจารย์แดงก็มองแล้วมันไม่มีรายละเอียดอะไรอ่ะมันโล่งๆโปร่งๆอ่ะ มันเป็นแค่แบบฟอร์มอ่ะ เขาก็หันไปมองดรอาจารย์แดง อาจารย์แดงก็บอก ถ้าแบบนี้อย่าเซ็น ย้ำนะอย่าเซ็น ดร.จันแดงบอกว่าน้องครับ รบกวนนะคะช่วยใส่รายละเอียดทุกอย่างที่เราตกลงคุยกันเมื่อกี้ลงไปในนี้ด้วย นะคะทางฝั่งเคลมของฝั่งคู่กรณีที่เป็นประกันบอกพี่เราก็คุยกันแล้วพี่ไม่ไว้ใจผมเหรอเนี่ยมันพอดีอะผมมีภารกิจต่อเนี่ยผมต้องไปต่ออีกเคสนึงเดี๋ยวผมไปถึงบริษัทเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ทุกอย่างเลยพี่จะได้ไม่เสียเวลากันด้วยเนี่ยคุยกันตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่ไม่ไว้ใจผมเหรอ step ถัดไปค่ะดร.อาจารย์แดงท่านก็นั่นแหละนะท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ครูดานะท่านก็สอนมวยท่านบอกว่า ท่านบอกลูกศิษย์ทุกคนเวลาไปแบบนี้หรือว่าเราไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเป็นใครก็ตามเวลาไปอย่าไปมือ10 นิ้วนะคะไปคุยอะไรแบบนี้ เอากระดาษ A4 ไปด้วยเอาปากกาไปให้พร้อม นะคะทีนี้ดร.อาจารย์แดงท่านก็เอากระดาษ A4 ออกมาทีนี้ได้ครับ น้องนะคะเดี๋ยวพี่เซ็นให้ ท่านก็เอากระดาษ A4 ออกมาแล้วท่านก็เขียนนะคะแล้วท่านก็เซ็นแล้วท่านก็บอกว่าน้องรบกวนน้องเซ็นตรงนี้ให้พี่ด้วย แล้วก็เขียนชื่อของน้องเขียนด้วยลายมือที่อ่านออกชื่อจริงนามสกุลจริงให้พี่หน่อย น้องเซ็นเสร็จโอเคเดี๋ยวพี่ให้ ญาติของพี่เซ็นตรงนี้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวรายละเอียดที่เราคุยนะคะน้องไปธุระน้องรีบไปธุระน้องเซ็นตรงนี้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวพี่กลับไปพิมพ์ดูแล้วเดี๋ยวพอน้องกลับไปแล้วพิมพ์ที่บริษัทเมื่อไหร่พี่จะได้ดูว่าน้องใส่รายละเอียดไว้ตรงตามที่เราได้คุยกันไหมถ้าไม่ตรงพี่ก็จะได้เขียนใน กระดาษ A4 ตรงนี้ด้วย ฝ่ายสินไหมฝ่ายเคลมอึ้ง แล้วก็มองตาอึ้งพูดเสร็จดร.จันแดงก็ยิ้ม น้องเซ็นให้พี่นะ งั้นถ้าน้องรีบน้องไปได้เลยน้องเซ็นตรงนี้ ฝ่ายเคลมบอก ไม่เซ็นผมเซ็นไม่ได้ครับพี่ ดร.จันแดงถามว่าแล้วทำไมเซ็นไม่ได้ล่ะ แล้วพี่ไม่ได้ใส่รายละเอียดแบบนี้แล้วผมจะรู้ได้ยังไงพี่จะใส่รายละเอียดอะไรไปอ่ะ ผมจะเซ็นได้ยังไงอ่ะเอาแล้วทำไมน้องให้ญาติพี่เซ็นนะ ทำไมน้องให้ญาติพี่เซ็นแล้วน้องบอกว่าจะต้องเชื่อน้องอ่ะ นิ่งกันไปสักพักหนึ่งค่ะส่งสายตาให้กันปิ้งปิ้งปิ้งเรียบร้อยใครหลบตาก่อนคนนั้นแพ้ยิ้มนะคะยิ้มไม่ได้หยุมหัวกันนะยิ้ม ไปด้วยกันมีสติค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นถ้าน้องไม่ไว้ใจพี่พี่ไม่ไว้ใจน้องวันนี้ยอมเสียเวลาไม่เกิน10นาที15นาทีเราคุยเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเอาทุกอย่างที่เราคุยเราเคลียร์ใส่ลงไปในรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับน้อง เรียบร้อย ตกลงคุยเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องเอาส่วนนี้ค่ะไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วเวลาที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงในบันทึกประจำวันนั้นนะคะ บันทึกประจำวันนั้นคุณทีนี้ให้ตำรวจลงเป็นข้อๆนะคะหนึ่งเราต้องใส่ไว้ด้วยว่าตกลงกันที่ค่าใช้จ่ายต่างๆมีอะไรบ้าง ค่าซ่อมรถเท่าไหร่ ค่าขาดรายได้จากการไม่ได้ไปทำงานเท่าไหร่ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเท่าไหร่ให้ตำรวจลงรายละเอียดให้ครบเป็นข้อข้อวงเล็บเป็นข้อข้อและรวมกันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ให้ล็อกไว้ตรงนั้นเลยจ้ะ เมื่อล็อกไว้ตรงนั้นปุ๊บปลอดภัยแล้วค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ่ายถูก